เราเดินทางมาอีกหนึ่งที่นะครับ เขาบอกว่าตรงนี้ทะเลสวยมาก เฮ้ย เอ็ม ตัวนี้หรือเปล่าวะ ที่เขาบอกว่าประภาคารน่ะ นี่ ว้าว เอ็ม ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างขวามือเอ็ม ตรงนู้น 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 ตรงนี้ ตรงนู้น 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 โอ้ ว้าว สวยครับ เอาไปไหมเนี่ย ไปไหมเนี่ย นู่น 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 กับเอ็ม มึงมาผิดทาง
ไหน
มึงมาผิดทาง มึงต้องไปทางนู้น
ไปไหน
บรรยากาศสวยงามเลยนะครับ ว้า
เขาเตียวไปผ่อป๋าป่ะ
ทะเล ทะเล
แล้วเขาเตียวไปผ่อป๋า
ไปไหนวะ
ผ่อโขดหิน
อ่ะ ไป มาแล้วครับ ไหนๆ แล้วก็มาแล้วครับ เอาให้มันสุดๆ ไปซะ พัทยาครับ หาดทราย เดี๋ยวเราจะไปดูดิมันมีอะไรข้างล่าง ถ่ายเก็บไว้นะ เดี๋ยว เฮ้ย นี่ วะเนี่ย เอ็ม หอย อะหยังวะ บะเละ บะเละนี่ อะหยังวะเนี่ย เฮ้ย ดูนี่คืออะไรวะ เดี๋ยว ดูดิ ดูดิ
อ๋อ หอยอะหยัง
นี่อะไรเนี่ย
หมูกับเปลือก
อ๋อ มีแล้วเหรอ ไป ไปดูไป น้ำกำลังลงอ่ะ
เดี๋ยว เซาะหาฮูปลาหมึก มันจะมีปลาหมึก
เออ ไป
ซ่อนอยู่ในนั้น
เอาปลาหมึกไป เอาปลาหมึกไปกินบ้านเว้ย
ซ่อนอยู่ในโขดหิน
โอ้ สุดลูกหูลูกตาครับ เดี๋ยวเราจะดูมันมีอะไรครับ
กุ้ง
ฮะ
กุ้ง
กุ้งนี่ อ๋อ กุ้งทะเลกะ มันดีดน้ำแต๊บๆ แต๊บๆ ไปเนี่ย เจอก่อ เรามาทะเลนะครับ เมื่อกี้มันดีดน้ำอยู่ <laughs> ได้หลายตัวยังวะ กุ้งทะเล ดู เอ็มกำลังหาอยู่ครับ เราอยู่กันตรงนี้ โอ้ หาของกินกลับบ้าน
อ๋อ
พัทยา
อ๋อ
อะหยัง
โอ้โห
<laughs> ไป นี่ครับ เพียบเลย ถ้าคนหาเป็นเนอะ นู่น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  คนตกปลานู่น คนตกปลานู่นนู่นนู่น ไปดู ไปดู เขาตกกุ้งตกปลา ตกอะไรก็ไม่รู้ครับ ไปดูหน่อยดิ
เอาโขดหินมาหอย
หอยอะ โอ้ นี่หอยนั่นเลยวะเนี่ย ดู โอ้โห นี่ไง เขาตกปะการัง เขาตกหินอะไรอยู่นี่ ดู เอ็ม มึงไปตกกับเขาไหม ดู อ๋อมันมีลานเล่นน้ำนี่ว่าเอ็ม นี่มันมีลานเล่นน้ำนี่ เออเว้ยเข้าท่าเว้ย เฮ้ยมีลานเล่นน้ำเว้ย นี่เราต้องไปดูเราต้องไปดู เราต้องไปดูให้เห็นกับตาครับ อึ๊บ ว้า เสียงคลื่นซัดสาด
เพลงอะไรพี่
เหยื่อ
ไม่เหยื่อเป็นปีเลยอ่ะ
เอ๊ะ นี่ดูเขาตกนี่ดูเขาตกเบ็ดนี่ ดู โอ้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  ดู ลานหอยอะ มันคือลานหอยวะ เขาตกอะไรกันไม่รู้อะตกกุ้งตกเบ็ดตกอะไรไม่รู้ครับ ไปดูอะ มา วับวับ ไปดูหน่อยสิ มันเป็นยังไง เขาทำอะไรกัน เอ๊ะ ว้าว ไปดูดิมาทำอะไรกัน วับ นี่ สิ่งที่เราต้องการ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับตามชายหาดนะครับแล้วก็ เรามาเจอ ร้านอาหารนะครับ อยู่ตรงชายหาดพอดีเลย ร้านอาหารอยู่ตรงชายหาดนะครับแล้วก็ มันมีที่นั่งสบายแบบนี้เลย สุด นะครับแล้วก็ ถ้าแต่ผมดูนะอาหารจานเดียวราคาเขาก็ไม่แพงนะอาหารจานเดียวเนี่ยราคาไม่แพง นะครับ7 8 9 10ได้อยู่ เนี่ยครับ โอ้ใช้ได้เลยอ่ะ เย็นเลย นี่เลย พี่ที่ผมมานี่อันนี้คือชายหาดอะไรครับเนี่ยที่มาเนี่ย
เขาเรียกว่าวงอมาดตรงนู้น
วงอามาดเหรอครับ
ใช่ลงมาซอย
วงอามาดเดินเลาะไปเรื่อยใช่ไหมพี่
ซอย18ลงมาซอย18
อ๋อลงมาซอย18อ่ะ พี่ลงมานะครับวงอามาดลงมาถึงซอย18ลงมาถึง
สุดทางเลย
ลง สู่ทางปุ๊บท่านเดินเท้าท่านอ่ะท่านเลาะซ้ายมาเรื่อยๆเลยเลาะซ้ายพี่ร้านอะไรนะที่พี่ร้านอะไรนะ
อันนี้ร้านบัวทองนะ
ร้านบัวทองบัวทองบีช
บัวทองบี
ร้านบัวทองบีชท่านลงมาปุ๊บท่านเลาะมาเรื่อยๆเลยเลาะซ้ายมาเรื่อยๆเลย
เดินซ้ายมาเลยเดินมา
นะครับมันจะเจอโขดหินแบบเนี้ย บัวทองบีชบัวทองบีชผมบอกเลยเงียบแล้วก็ บรรยากาศได้แบบนี้เลย มีที่เล่นน้ำให้เด็กด้วย แล้วก็ วิวนะครับ เราจะเห็นป้ายพัทยาด้วยตรงนู้น แล้วก็กว้างเลยครับ เนี่ยกว้างเลย โอเคผมว่า ร้านอาหารตรงนี้ เหมาะแก่การมานั่งกินแล้วก็มานั่งพัก บัวทองบีชนะครับ ผมขอนั่งกินน้ำกับเอ็มก่อน ก่อนจะกลับเชียงใหม่ครับ โอเค สวยงามเลย ว้าว